สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ ตอนนี้นะคะ Ragnarok X Next Generation ของเรากำลังอยู่ในช่วงการแข่งขัน War of the Chosen Season 3 นะคะ Season Loki Awaken the Giant นั่นเอง ก็การแข่งขันนะคะ เป็นไปอย่างเข้มข้นมากๆเลย ในวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ โดยความพิเศษของซีซั่นนี้ก็คือมีโอกาสให้ผู้แพ้ทุกท่านนะคะ ในรอบ 8 ทีมเนาะสามารถกลับมาแก้ตัวเพื่อที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปได้อีก 1 ครั้งนะคะ หลายๆท่านอาจจะงงว่ามีระบบการจัดยังไง เอ๊ะ ผู้แพ้จะกลับมาในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย วันนี้เบิ้มจะมาอธิบายให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตสมมุตินะคะ ทีมเป็นตัวเลขละกันเนาะ ผู้แพ้ผู้ชนะตามนี้นะคะ โดยสีแดงเนี่ยนะคะจะเป็นสายของทีมผู้แพ้เนาะ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นสายของทีมผู้ชนะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 นะคะ ผู้แข่งขันทั้ง 8 ทีมของเราก็จะต้องมาจับคู่เจอกันนะคะ โดยที่ถ้าทีมที่ 1 ชนะนะคะ ทีมที่ 2 จะลงมาอยู่ข้างล่าง อยู่ทีมสายผู้แพ้เนาะ 3 ชนะ 4 ลงมาอยู่สายผู้แพ้ 5 ชนะ 6 ลงมาอยู่สายผู้แพ้ และ 7 ชนะ 8 จะลงมาอยู่สายผู้แพ้เพื่อรอการแข่งขันในวันถัดไปนะคะ ในวันที่ 26 นี้เอง ส่วนวันที่ 27 นะคะ ทีมผู้ชนะนะคะ 1357 นะคะ ก็จะต้องมาแข่งขันกันเอง เพื่อหาผู้ชนะที่จะเข้าสู่ในรอบถัดไปนะคะ ส่วนผู้แพ้จากวันที่ 27 นะคะ ก็จะได้มาแก้ตัวในสายทีมผู้แพ้เช่นกันนะคะ โดยวันที่ 28 นะคะ สายทีมผู้แพ้นะคะ ก็จะมาแข่งขันกันเพื่อจะเข้าสู่ในรอบถัดไปนะคะ ก็คือเป็นรอบของวันที่ 29 นั่นเองนะคะ วันที่ 29 ก็ยังจะเป็นการแข่งขันของสายทีมผู้แพ้อยู่นะคะ ทีมที่ 2 ทีมที่ 3 หรือทีมที่รอดจากการแข่งขันในสายทีมผู้แพ้ก็จะมาเจอกันนะคะ และผ่านเข้าสู่รอบถัดไปเนาะ และวันที่ 30 นะคะ วันถัดไปอีกก็จะเป็นทีมสายผู้ชนะนะคะ ทีมที่ 1 ทีมที่ 5 ก็จะมาแข่งกันนะคะ เพื่อรอเข้าชิงแชมป์นะคะ โดยที่สายผู้แพ้จะแข่งเพื่อหาผู้เข้าชิงแชมป์นะคะ ของสายทีมผู้แพ้ในวันที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นทีม 5 กับทีม 2 นะคะ หลังจากที่เราได้ผู้ชนะจากแต่ละสายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสายจากทีมผู้ชนะผู้ไม่เคยแพ้เลย หรือสายจากทีมผู้แพ้ที่มีโอกาสกลับมาแก้ตัวนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่รอบชิงแชมป์นะคะ ในวันที่ 2 พฤษภาของเรานั่นเองนะคะ เท่ากับว่าซีซั่นนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะชนะมาตลอด หรือไม่ว่าคุณจะเคยแพ้มา 1 ครั้งนะคะ ทุกคนมีโอกาสนะคะ คว้าแชมป์ WOC ซีซั่น3 นะคะ ซีซั่น Loki Awaken the Giant ของเรานั่นเองก็รักใครเชียร์ใครนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย